พี่พะโล้ อยู่กับพี่พะโล้นะคะ เพื่อนๆ พะโล้ พะโล้ พะโล้ครับผม สวัสดีครับผมชื่อพะโล้ครับ พี่หนู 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 พะโล้ พะโล้ พะโล้ครับ พ่อพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เอ็งโก เอ็งโกลูกผสมกับบอนะคะ คอกแพะบ้านบ้าน อันนี้พี่พะโล้ครับ โอ้โห เอาเรื่องเลยนะมึง ดูจ้า อันนี้พะโล้ วันนี้ วันนี้เรามาสวัสดีกับพี่พะโล้กัน ดูหน้าตาพะโล้ พะโล้ ผมชื่อพะโล้ครับผม ไม่สนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ พี่พะโล้ใจดีนะจ๊ะ อันนี้ อยู่นิ่งๆพี่พะโล้ เป็นหนุ่มแล้วนะจ๊ะ ดูค่ะ ผมเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ผมหล่อไหมครับ ไหนแม่ดูหน่อยพะโล้แม่ดูหน่อย แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะพะโล้ ไม่อยากให้จับนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ นี่ตั้งขนสั้นเลยจ้ะเพื่อนๆทุกคนจ้าพร้อมที่จะเอาเรื่องเราเลยนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะนี่ พี่พะโล้ครับผมชื่อพะโล้ครับ หน้าตาผมหล่อไหมครับดูค่ะ ปล่อยค่ะเพื่อนปล่อยเป็นอิสระไม่ไปไหนจ้า อยู่น้ำกันกับแมงหวานเนี่ยจ้า เก็บไว้คู่หนึ่งนะคะ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะคะ กับน้องน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนจ้า